ย้อนกลับไปในราวปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก ณ การประชุมเชิงปฏิบัติการดาร์ตมัธผู้บุกเบิกด้านวิทยาการคอมพิวเตอร์กลุ่มหนึ่ง ได้จุดประกายแนวคิดอันน่าทึ่งขึ้นมา นั่นคือปัญญาประดิษฐ์ Artificial Intelligence หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ AI ในช่วงแรก AI เป็นเพียงแนวคิดทางทฤษฎี และการทดลองในห้องปฏิบัติการ คอมพิวเตอร์ในช่วงนั้นยังไม่ทรงพลังพอที่จะประมวลผลข้อมูลที่ซับซ้อนได้มากนัก ทศวรรษต่อมา AI ได้ก้าวเข้าสู่ยุคที่เรียกว่า AI ฤดูหนาว เมื่อความคาดหวังที่สูงเกินจริง ไม่สามารถเป็นจริงได้ตามที่วาดฝันไว้ เงินทุนสนับสนุนลดน้อยลงไปมาก อย่างไรก็ตาม นักวิจัยผู้ไม่ย่อท้อยังคงเดินหน้าพัฒนาต่ออย่างเงียบๆ พวกเขาได้วางรากฐานสำคัญให้กับสิ่งที่เราเห็นในปัจจุบัน จุดเปลี่ยนสำคัญมาถึงในช่วงปลายศตวรรษที่ ยี่สิบ และต้นศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เมื่อคอมพิวเตอร์มีขีดความสามารถในการประมวลผลเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด ประกอบกับการพัฒนาอัลกอริทึมการเรียนรู้ของเครื่อง Machine Learning โดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงข่ายประสาทเทียม Neural Networks ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากสมองของมนุษย์ทำให้ AI สามารถเรียนรู้จากข้อมูลจำนวนมหาศาลได้ด้วยตนเอง ผลกระทบของ AI ต่อชีวิตมนุษย์ เริ่มชัดเจนขึ้นตั้งแต่ช่วงปี สองพันสิบ เป็นต้นมา มันแทรกซึมอยู่ในชีวิตประจำวันของเราอย่างที่เราอาจไม่ทันสังเกต ตั้งแต่ระบบแนะนำภาพยนตร์ที่คุณอาจชอบในบริการสตรีมมิ่ง ไปจนถึงระบบจดจำใบหน้าในสมาร์ทโฟน หรือผู้ช่วยเสมือนที่เราสามารถพูดคุยโต้ตอบด้วยได้ ในภาคอุตสาหกรรม AI ได้ปฏิวัติการผลิต ระบบอัตโนมัติที่ขับเคลื่อนด้วย AI เพิ่มประสิทธิภาพ ลดข้อผิดพลาด และทำให้สินค้ามีราคาถูกลง และเข้าถึงได้ง่ายขึ้น การแพทย์ก็เป็นอีกหนึ่งสาขาที่ AI เข้ามามีบทบาทสำคัญ มันช่วยในวิเคราะห์ภาพทางการแพทย์ เพื่อตรวจหาโรคได้อย่างแม่นยำยิ่งขึ้น ช่วยออกแบบยาใหม่ๆ และแม้กระทั่งการผ่าตัดโดยใช้หุ่นยนต์ที่ควบคุมด้วย AI ปัจจุบัน AI ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่ไม่สามารถแยกออกจากกันได้ มันช่วยให้เราทำงานได้รวดเร็วขึ้น ตัดสินใจได้ดีขึ้น และเข้าถึงข้อมูลได้ง่ายขึ้น อย่างไรก็ตาม ความก้าวหน้าของ AI ก็มาพร้อมกับความท้าทาย ทั้งเรื่องความเป็นส่วนตัวของข้อมูล การจ้างงาน และจริยธรรมในการใช้ AI การที่มนุษยชาติจะก้าวข้ามผ่านความท้าทายเหล่านี้ และใช้ประโยชน์จาก AI เพื่อสร้างอนาคตที่ดีขึ้นได้อย่างไรนั้น เป็นเรื่องราวที่เราทุกคนกำลังเขียนร่วมกันอยู่ในทุกวันนี้